ช่วงนี้ที่บ้านแม่ดื้ออากาศไม่ค่อยดีเลยค่ะ หิมะ ฝน ถนนลื่น หนาว กิจกรรมนอกบ้านก็ไม่ค่อยมี แต่แม่ดื้อก็พยายามทำคลิปมาฝาก FC ทุกคนนะคะ FC ที่น่ารักของแม่ดื้อ ขอให้มีความสุขกับการรับชมคลิปวิดีโอค่ะ คลิปนี้ก็จะเป็นการใช้ชีวิตครอบครัวปกติของบ้านแม่ดื้อ
Ja.
แต่ว่าจะมีความพิเศษตรงที่ว่า
Ja, må bare
พี่ดื้อจะเป็นคนทำอาหารเย็นให้พ่อกับแม่ชิมด้วยค่ะ ในคลิปวิดีโอวันนี้
Røre osten, ja.
Når du fått oppi alt, så rører du.
Ja. Vi må røre denne her først.
Brødrost. Brødrost.
Ja, men først må jeg røre denne her, da.
พี่ดื้อครับ ดูแม่มีตีนไก่ด้วย
Jeg hører på et som gikk i veien.
กับเช้าวันเสาร์ที่อากาศข้างนอก ดูเหมือนจะไม่เป็นใจให้เราได้ทำกิจกรรมข้างนอก แม่ดื้อก็ตื่นมาพร้อมกับ request ของพี่ดื้อที่อยากจะกินไข่คนค่ะ
I forget the time. I don't know their names.
ขอบคุณไข่ไก่จากฟาร์มของน้อยนะคะ ไข่ที่น้อยให้มาจะเป็นไข่ที่เป็นเปลือกสีน้ำตาล แม่ดื้อชอบกินไข่ที่เป็นเปลือกสีน้ำตาลแบบนี้นะคะ feel มันเหมือนกินไข่ไก่ที่บ้านเรา เพราะว่าปกติตามร้านค้าก็จะเป็นไข่ไก่ที่เป็นสีขาว แม่ดื้อก็เอามาต้มค่ะ เพราะว่าวันนี้อยากจะกินน้ำยาน้ำเงี้ยว ซึ่งได้มาจากพี่เจียม ซึ่งก็เป็นพี่สาวที่น่ารักของแม่ดื้ออีกคนนึงนะคะ
In the middle of a crowded place, oh, never missed a moment. But if memory slips away, as long as it was
God morgen.
me and you, I don't care if the rest of it fades now. Tomorrow may get lost, but I'll be there with you. Yeah, the universe on pause. As long as I'm with you. Oh, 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 oh. I've got all I want. As long as I'm with you. Oh, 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 oh. The universe on pause, pause.
As long as I'm with you, life knows how to get crazy, and the sky ain't
เมื่อต้มไข่เสร็จแล้วแม่ดื้อก็ปอกเปลือก แล้วแม่ดื้อก็เอามาหั่นเป็นชิ้นค่ะ ทั้งสไลด์เป็นแผ่นแล้วก็ทำเป็นชิ้น เพราะว่าเผื่อไว้ เผื่อบางทีถ้าพี่ดื้ออยากจะเอาวางบนขนมปังก็จะได้ใช้แบบเป็นแผ่นแบบนี้ ส่วนสำหรับตัวแม่ดื้อเองก็คงจะเอาที่เป็นชิ้น เพื่อที่จะไปกินกับขนมจีนนะคะ ก็ยังไม่รู้ว่าลูกและสามีอยากจะกินไข่ต้มด้วยหรือเปล่า แต่เราก็ทำเผื่อไว้ค่ะ
under the sun or we under the storm, it don't matter 'cause it's me and you. Yo, I ain't worried about the bad things. God's plan gonna bring us through. We might be up or we might be down, but every day I'll choose to love you. Tomorrow may get lost, but I'll be there with you. The universe on pause, pause. As long as I'm with you. Oh, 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 oh. The universe on pause, pause. As long as I'm with you. Oh, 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 oh. I've got all I want. As long as I'm with you. With you. With you, with you, with you.
น้ำยาน้ำเงี้ยวแม่ดื้อก็ไม่ได้เตรียมตัวไว้นะคะ เพิ่งจะอยากกินเมื่อตอนตื่นนอน ก็เลยไม่ได้เอาออกมาไว้ให้ละลายตั้งแต่เมื่อคืน ก็ต้องค่อยๆอุ่นไปค่ะ เพราะเวลาดี เนื่องจากพี่ดื้อก็ยังไม่ตื่น แม่ดื้อก็ต้มเส้นขนมจีนแห้ง เพราะที่นี่คงไม่มีขนมจีนเป็นกิโลขายเหมือนอย่างที่บ้านเรา
With you, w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 ith you, baby.
ผักเคียงชนิดเดียวที่มีอยู่ในบ้านก็คงจะเป็นกะหล่ำปีหัวแหลมแบบนี้นะคะ ซึ่งปกติถ้าไม่ได้เข้าเมืองก็ไม่ได้ยังไม่เห็นแถวนี้ ส่วนใหญ่จะได้กินช่วงหน้าร้อน แต่พอดีเข้าเมืองไปวันนั้นกับพี่ยิ้ม ก็เลยได้มา ก็เลยเป็นผักชนิดเดียวที่มีอยู่ในบ้านตอนนี้
I forget the time, I don't know their names, but I still hear you laughing like you do in the middle of a crowded place. So never missed a moment, but if memory slips away, as long as it was me and you, I don't care if the rest of it
ต้มเสร็จแล้วก็ต้องเอามาล้างเพื่อให้มีความอุ่น แล้วก็จับเป็นหัวไว้ เนื่องจากว่าถ้าใส่กระชอนไว้กว่าพี่ดื้อจะตื่น ก็จะเป็นก้อนนะ แม่ดื้อก็เลยต้องเอามาจับให้มันเป็นหัวเป็นกลมๆไว้ค่ะ
Tomorrow may get lost, but I'll be there with you. Yeah. The Universe on pause. As long as I'm with you. Oh, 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 oh. I've got all I want. As long as I'm with you. Oh, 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 oh. The universe on pause, pause. As long as I'm with you, life knows how to get crazy, and the sky ain't always blue. But if we under the sun or we under the storm, it don't matter, 'cause it's me and you. Yo, I ain't worried about the bad things. God's plan gonna bring us
ตอน นี้น้ำเงี้ยวของแม่ดื้อก็ละลายแล้วนะคะ เดือดผุดๆ หอมไปทั่วบ้านเลยค่ะ แม่ดื้อหิวแล้วตอนนี้ แต่พี่ดื้อยังไม่ตื่น ก็จะไปจัดโต๊ะรอลูกชายนะคะ
up or we might be down, but every day I'll choose to love you. Tomorrow may get lost, but I'll be there with you. The universe on pause, pause. As long as I'm with you. Oh, oh,
หัวพี่ดื้ออย่างกับนกกระจอกเทศเลย หนูทำไมไม่เช็ดหัวให้แห้งนะลูก อาบน้ำเพิ่งเสร็จค่ะ
pause, pause. As long as I'm with you. Oh, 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 oh. I've got all I want. As long as I'm with you. With you. With you, with you, with you.
น่ากินมากๆเลยค่ะ แม่ดื้อไม่ได้กินน้ำเงี้ยวมาหลายปีมากๆ ตั้งแต่ครั้งสุดท้ายที่ไปหาพระอาจารย์วอที่เชียงราย แล้วก็มาต่อที่เชียงใหม่ เป็นการได้กินน้ำเงี้ยวครั้งสุดท้าย แล้วก็เพิ่งได้มากินครั้งนี้ก็น่าจะประมาณ 5 ปีได้แล้วค่ะ ไม่ได้กลับไปที่ทางภาคเหนืออีกเลยนะคะ แล้วส่วนตัวก็ยังไม่เคยทำด้วย ก็ยังว่าพี่ยังมีน้ำใจแบ่งให้น้องทานนะคะ ขอบพระคุณมากค่ะพี่เจียม
With you,
Eggerøre.
baby. I've got all I
Eggerøre. Sånn som jeg har.
Ja.
want. All I want,
Du fortalte meg at det var to høner som
อเล็กซานเดอร์
all I
skulle over veien, og
Ja.
want.
ene ble påkjørt, og kom han egg
As long as I'm with you.
พี่ดื้อครับ
Ja.
ดูแม่มีตีนไก่ด้วย
Jeg har to egg som gikk over veien.
I forget
Hm?
Det var høne eller egg som gikk over veien?
the time.
Ja, to høner.
I don't know their names, but I still hear you laughing like you do in the middle of a
Eller to høner som gikk over en vei.
Mm.
Så ble den ene
crowded place.
จริงๆแล้วความสุขมันก็อยู่ตรงหน้าของคนเรานี่เองนะคะ ทำอะไรก็ต้องมองคิดให้มันเป็นบวกเข้าไว้ ยิ่งอากาศแย่ๆแบบนี้ออกไปไหนก็ลำบาก ทั้งฝนทั้งลมทั้งพายุ การที่ได้อยู่ในบ้านอุ่นๆ แล้วก็มีคนที่เรารัก นั่งกินข้าวกับเรา นี่แหละค่ะคือความสุข Blir det finare?
ชอบ
I forget the time. I don't know their names, but I still hear you laughing like you do in the middle of a crowded place. So never missed a moment, but if memory slips away, as long as it was me and you, I don't care if the rest of it fades. No.
ออกไปข้างนอกไม่ได้ก็หาอะไรในบ้านทำไปนะคะ แม่ดื้อก็กวาดบ้านถูบ้านเช็ดขี้ฝุ่น เพราะว่ามันน่าเบื่อจริงๆนะคะ การที่เราไม่ได้ออกไปไหนเลย ถึงแม้ว่าจะไปทำงานก็ไม่เหมือนกันนะ บางทีการที่เราได้อยู่กับตัวเองมากๆ เราก็ต้องมองหาสิ่งรอบข้าง เพื่อที่จะทำให้เรามีชีวิตอยู่ได้ ในประเทศที่ไม่คุ้นชินเท่าไหร่นัก ถึงแม้ว่าเราจะอยู่มานานแล้วก็ตามค่ะ ทำงานบ้านเสร็จทุกอย่างเสร็จหมด ตอนนี้ก็เลยมีเวลามาย้อมผมงอกนะคะ แม่ดื้อก็อายุมากแล้วเนาะ อีกไม่กี่ปีก็จะ50แล้ว ตอนนี้ผมงอกแม่ดื้อเยอะมากเลยค่ะ ก็3เดือนแล้วนะคะที่ย้อมไปครั้งสุดท้าย วันนี้มีเวลาก็เลยมาจัดการค่ะ
And you, I don't care if the rest of it fades now. Tomorrow may get lost, but I'll be there with you. Yeah, the universe on pause. As long as I'm with you. Oh, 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 oh. I've got all I want. As long as I'm with you. Oh, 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 oh.
ข้าวเย็นของแม่ดื้อวันนี้ก็คงเป็นน้ำเงี้ยวเหมือนเดิมนะคะ เพราะว่าพี่เจียมให้มาเยอะเลยค่ะ 2ถุง แม่ดื้อนั่งกินแล้วก็เกิดความรู้สึกปิติ คือจะพูดว่ายังไง การที่คนให้ของคุณที่เมืองนอกนะคะ ยิ่งเป็นอาหารเนี่ยมันมีคุณค่าทางใจมากเลยนะคะ มันไม่สำคัญว่าเขาแบ่งอะไรให้คุณทาน แต่มันสำคัญว่าเขาไม่ลืมคุณ เพราะว่าการที่จะทำอาหารที่เมืองนอกเนี่ย 1 อาหารราคาแพงนะคะ ยิ่งเป็นอาหารเอเชียบ้านเราอาหารไทย 2 เขาต้องเสียเวลามานั่งทำกว่าจะเสร็จ เขาต้องเก็บล้าง แล้วเขาแบ่งมาให้คุณกินเนี่ย ถ้ามีใครแบ่งอาหารให้คุณกินเนี่ย คุณเป็นคนที่โชคดีมากนะคะ แม่ดื้อเองก็ได้กินอาหารหลายอย่าง เพราะว่ามีเพื่อนๆแบ่งให้เหมือนกัน และแม่ดื้อเองก็แบ่งให้เพื่อนๆเหมือนกัน ก็มีน้ำใจต่อกันนะคะ เรื่องนี้เป็นเรื่องสำคัญ ความสำคัญมันไม่ได้อยู่ว่าคุณได้อะไร แต่ความสำคัญมันอยู่ที่ว่าเขาไม่ลืมคุณ เขายังนึกถึงคุณ นี่แหละค่ะ คุณค่าทางจิตใจ อาหารจะอร่อยหรือไม่อร่อย มันก็อยู่ตรงนี้แหละค่ะ
Universe on pause, pause. As long as I'm with you, life knows how to get crazy, and the sky ain't always blue. But if we under the sun or we under The storm, it don't matter 'cause it's me and you. Yo, I ain't worried about the bad things. God's plan gonna bring us through. We might be up or we might be down, but every day I'll choose to love you. Tomorrow may get lost, but I'll be there with you. The universe on pause, pause. As long as I'm with you. Oh, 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 oh. The universe on pause, pause. As long as I'm with you. Oh, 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 oh. I've got all I want. As long as I'm with
แม่ดื้อซื้อเกาลัดมาจากในเมืองนะคะ ยังไม่ได้ต้มเลยนานแล้ว เย็นนี้ก็เลยเอามาต้มค่ะ เพราะว่าไม่มีอะไรจะกินเล่นตอนเย็นนะคะ ก็เลยเอามาต้มทั้งหมดเลยค่ะ เต็มหม้อเลย เลือกหม้อใบเล็กไปด้วยนะคะ ตอนนี้แม่ดื้อก็เอามาลองปอกดูนะคะ ว่าต้มสุกหรือยัง
I've got all I want. As long as I'm with you. With you. With you, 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 baby.
ปอกเสร็จแล้วค่ะ ได้เต็มกะละมังเลยนะคะ ก็ใช้เวลาปอกอยู่นานนะคะ กว่าจะได้เท่านี้ แม่ดื้อก็ปอกจนนิ้วเหี่ยวเลยค่ะ ตอนนี้ก็ได้เวลาไปหม่ำกันแล้วค่ะ
Forget the time. I don't know their names, but I still hear you laughing like you do in the middle of a crowded place. So never missed a moment, but if memory slips away, as long as it was me and you, I don't care if the
ในเช้าวันที่อากาศไม่ค่อยสดใสเท่าไหร่นัก กิจกรรมนอกบ้านวันนี้ก็ไม่รู้ว่าจะได้ทำหรือเปล่า แต่เราก็สตาร์ทวันใหม่ด้วยอาหารเช้าที่เราคุ้นเคย ปลาทอดกับส้มตำ ซึ่งปลาก็เป็นตัวสุดท้ายแล้วที่ซื้อมาจากในเมืองวันนั้น แม่ดื้อปกติก็เป็นคนที่กินส้มตำด้วยมือนะคะ เพราะฉะนั้นเช้านี้ก็เป็นอะไรที่ฟินไปอีกวันหนึ่งค่ะการที่อากาศแย่ติดต่อกันมาหลายวัน เราอยู่แต่ในบ้านแม่ดื้อก็เกิดความเบื่อ พอหิมะตกน้อยลงก็เลยชวนพี่ดื้อกับพี่ยิ้มออกไปเดิน ซึ่งพี่ดื้อก็เป็นคนที่เลือกเส้นทางในการเดินวันนี้นะคะ เราจะไปหาลุงโอ๊ตกับป้าน้อยกันค่ะ
Fine.
การที่ได้ออกมารับอากาศบริสุทธิ์ทำให้เลือดสูบฉีดได้ดี สมองก็ปลอดโปร่งขึ้น และที่สำคัญได้มาพูดคุยกับเพื่อน ก็ทำให้แม่ดื้อคลายเหงา หายเบื่อไปได้บ้างค่ะ คุยกันอยู่ประมาณชั่วโมงกว่า พี่ยิ้มกับพี่ดื้อก็ลงไปเล่นกับลุงโอ๊ต แล้วเราก็ต้องได้เวลาจากลากันค่ะ เพราะว่าแม่ดื้อก็ต้องกลับมาทำกับข้าว น้อยเองก็ต้องทำกับข้าว ซึ่งวันนี้ที่บ้านของแม่ดื้อ พี่ดื้อภูมิใจนำเสนออาหารเย็นวันนี้ค่ะ ในระหว่างที่เดินทางกลับ แม่ดื้อก็ถ่ายวิว ถ่ายบรรยากาศข้างทางไปเรื่อยๆ ก็โดนพี่ดื้อกับพี่ยิ้มแอบถ่ายคลิปไว้ ด้วยความที่แม่ดื้อ ลงไปนอนแล้วถ่ายแบบนี้ค่ะ ก็เป็นความสุขของแม่ดื้อ และมันก็เป็นความสุขของสามีและลูก โดยที่เราก็ไม่รู้เหมือนกัน ว่าสิ่งเล็กๆแบบนี้ มันก็คือความสุขในชีวิตครอบครัวนั่นเอง เมื่อกลับมาถึงบ้านทุกคนก็พร้อมที่จะทานอาหารแล้ว ทุกคนเกิดความหิว และพี่ดื้อก็ภูมิใจนำเสนอ สิ่ง ที่พี่
Men jeg pleier alltid å starte først.
ดื้อได้เรียนรู้มาจากที่โรงเรียน เพราะว่าตอนนี้พี่ดื้อก็ได้เรียนทำอาหาร
Og det er viktig at du må alltid gjøre dette her, sånn at ikke du blir kutta fingrene di.
แล้ว พี่ดื้อโชว์ ฝีมือให้พ่อกับแม่ ซึ่ง จริงๆแล้ว
Og at
คนที่ต้องอยู่คอยช่วยเหลือและ support ลูกอยู่ตลอดเวลา
levene blir beskytta.
ก็คือพ่อกับแม่นั่นเองค่ะ
Den siste. Skal vi se, det var litt tjukk. Ja.
อันนี้เป็นเนื้อกวางเรนเดียร์ที่หั่นเป็นชิ้นเรียบร้อยแล้วนะคะ เขาขายอยู่ใน fryse ก็ซื้อแบบที่หั่นสำเร็จมาแล้วเป็นแบบนี้ค่ะ ก็พร้อมที่จะทำอาหาร
Skal vi se.
Men så kan jeg ha bare oppi sammen med gulrøtten, for det skal steke sammen med gulrøtter.
Jeg vet det.
Ok, opp på tallerkenen, jeg blir ikke full. ฝรั่งทำอาหารก็จะต้องชั่งตวงวัด ซึ่งถ้าเป็นแม่ดื้อเบคอนแพ็คนี้แม่ดื้อใช้หมดนะคะ เหลือไว้แค่หน่อยเดียว จะเอาไปทำอย่างอื่นก็ไม่พอ
Da er vi klar til steking.
Da er jeg klar til steken, ja. Hele?
Ja, litt.
Litt, ja.
Først steker du kjøttet og bacon, og så hever du over i kasserolla, og så steker du bacon, nei, denne her og denne gulrøtten, og hever over.
Så litt, det. Det var helt ja. Sånn. Alt, ja. Ja. Da steker vi.
Ja, det lukter godt.
Ja, jeg vet det.
Kanskje vi hjelper, mamma hjelper.
ความที่พี่ดื้อยังไม่ได้โตมาก บางสิ่งบางอย่างก็ทำยังไม่ค่อยคล่อง
Det er ikke slik man gjør i mattalenter, det er bare
แม่กับพ่อก็ต้องช่วยอยู่ข้างๆค่ะ
Sånn. Det er sånn dere gjør tomater.
Ja, vi gjorde dette her på mat også, ja.
Sånn.
Sånn, og da blir det mer smør, ja.
Mer smør.
Det var litt tjukk.
Det går fint.
Går fint, ja.
Soppen drar godt så mye smør.
Ja.
Og så hive oppi sopp og gulroten oppi.
Ja.
เราจะต้มหมู ต้มไหมคะ หมูผัดแรงๆสิลูกมันเดี๋ยวแม่จะบอก จับให้มันได้
Ok.
ทำให้มันแรงๆทำค่อยๆมันก็ไม่ทั่ว
Ja.
ผัดทำ
Oi. Så. Oi. Og bare. Au, det var varmt. Det er ikke gode grep her.
Her.
Ja. Det var ikke gode grep i dette her, skal jeg bare si. Det var ikke gode grep i dette her håndtaket.
Jeps, det er greit det. Ja.
Der.
Ja, oppi gryta.
Perfekt.
2 desiliter, ja. Og så 2 desiliter med melk.
Ja.
เอาเทลง อุ๊ย
Men først så må vi bare legge ut to klar, da.
Ja, det er så fort gjort at ta mål opp 2 desiliter her nå.
Ja.
เอาช้อนมาลูกเปิดเอาช้อนมา
Oi, jeg var nesten her. Der, ja. Så det var litt dypt igjen. To, ja. Og bare få dypt inn.
Nå koker det her.
Ja.
Så skal vi fem,
Så mye. Jeg tenker bare ned til 6 og 5, jeg.
seks, ja.
Og så ser vi
เอาอีกนิดนึงลูก
Ja. Ja, for jeg tenkte jeg skulle på ja. Og det blir neste mandag, ikke den andre som kom i nåde i går. Ikke
Jeg prøver den først, da.
Mm.
Ja, bare ta inn.
Rømme.
Og brunosten, ja.
Når du har fått oppi alt, så rører du.
Ja. Denne her, da. Sånn at vi kan ha oppi brunosten først. Så sprer rundt. Så smaker det.
อ่ะชวนชิม
Ja.
อ่ะชิม ดูชิม
Ta det i munnen. Godt.
ขาดอะไร
Tror jeg bare stekt lite. <laughs>
Ja, men skal koke i 5 minutter.
Ja. Ja.
เสร็จแล้วค่ะ อาหารเย็นฝีมือพี่ดื้อ วันนี้แม่ดื้อก็ต้องล้างถ้วยล้างจานล้างหม้อไหกระทะเยอะมาก เพราะ ฝรั่ง
Is er klar?
เวลาทำกับข้าวที
Så jeg skal begynne, ja.
ใช้หม้อและกระทะเปลืองมากนะคะ เครื่องมือชั่งตวงวัดต่างๆ
Ja, det er halvparten av
แต่ว่าทั้งหมดทั้งปวง
Ja, det var fint, ja.
ลูก มีความสุข พ่อกับแม่ก็มี ความสุข
Er samme smaken, eller?
และที่สำคัญ
Ja, jeg skal smake sausen, ja, samme smak.
มันไม่ได้เป็นงานที่หนักหนาสาหัสอะไร
เหมือนที่หนูทำที่โรงเรียน Smaker litt annerledes saus jeg mangler en i løk.
คนที่นั่งอยู่ตรงหน้า ของเรา เขามีความสุข นั่นก็คือความสุขของเราแล้วค่ะ
Sausen min, ja, det er klar.
Mangler ene der.
Det ene bare.
อย่าลืมนะคะ วันนี้ใครที่นั่งกินข้าวกับคุณ
Det er godt.
Ja.